ร้อยนุ่งเรียบร้อยเอางี้ว่าอาเชิญมโหรีบรรเลงเพลง
ได้เลิกแล้วจ้ะ
ฉัน รักเธอมากกว่าใคร ยิ่งกว่าใคร กว่าใคร ในพื้น ลา
เดี๋ยวมันจะเลยเลิก
รักเธอมากเหลือ
เลย
ยิ่งกว่าเสือรักป่า ยิ่งกว่าดาวรักฟ้า
เจ้าพระเจ้าค่ะ
ยิ่งกว่าปลา รักน้ำ ฉัน รักเธอเท่าดินฟ้า เท่าดินฟ้า ก็ใครไหน จะมา รักเธอ สุดแสน รักแต่แฟนคน งาม มากกว่าดินและน้ำเหนือกว่าคำจำนาน ตัวต่อห่วงรังจงอางห่วงไข่จะมารีห่วงคนปานใด ฉันห่วงสามใบ กว่านั้น แม่ไก่ห่วงลูกมันรักพันผูกมีปาน ฉันรักเธอยิ่งชีวัน เธอจะเชื่อฉัน หรือยัง ฉัน รักเธอมากแค่ไหน มากเพียงใด เชื่อใจ ฉัน นะร้อยฉัน ถึงชีวิตฉัน ก็ยอมวายปราณแทนนาง ถึง อาจมีเบื้อง หลัง ฉัน ก็ยังรักเธอ ถึงอาจมี เบื้อง หลัง ก็ยัง รักเธอ
เจ้าเสด็จมา แล้วก็เป็นเกียรติกับคู่บ่าวสาว
งานใหญ่ แขกก็มาเยอะ
สงสัยเจ้าจะให้ซองอ่ะ
พระองค์เสด็จมาไม่ยอมบอก ผมฉันจะได้เตรียมการต้อนรับพระยาค่ะ
สำหรับเจ้านะมินเยิน ข้าต้องให้เจ้าเป็นคนพิเศษ ก่อนอื่นข้าขอดีใจด้วย ที่เจ้าได้แต่งงานกับเปลวขยี เจ้าสาวเองสวยนี่หว่า
สวยมากพระยาค่ะ
คนสวยก็ต้องคู่กับคนหล่อถูกไหม
พระองค์พูดจริงหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าไม่ชมเองหล่อแล้วข้าจะไปชมใครเล่า
ขอบพระทัยมาก
ข้าไม่มีอะไรจะมอบให้ ข้ามีการอวยพร ข้าขอได้เจ้าอย่างนะ
สาวสองพี่สาว
เก็บการ์ดอวยพรนี้ ซึ่งมันมาจากใจข้า เก็บไว้อ่านกับเจ้าสาวเจ้าสองคนในเรือนหอ ข้าไม่มีสิ่งใดจะตอบแทนเจ้า เพราะเจ้าสร้างความดีมาเยอะ หวังว่าเจ้าจะดูแลเปลวขยีอย่างดีให้สัญญากับข้านะ
ฉันให้สัญญาพี่ค่ะ
ข้าไปก่อนนะ
สงสัยเจ้าใส่ซองแล้วเสียดายตังค์ เสียใจ
เรามาช่วยงาน มันจะหลายหมื่นอยู่หรอก
ลองถามทีวะ ถามให้ทีหลวงพี่ถามให้ที
พระองค์สั่งไว้ ว่าให้อ่านการ์ดอวยพรกับเจ้าสาว2 ต่อ 2 แต่ข้ามี
การ์ด
อ้าว
ความคิดว่า คำอวยพรในจดหมายฉบับ คงฟังไม่ได้อีกแล้ว ก็อยากจะ ให้ทุกคนช่วยเป็นสักขีพยานตลอดทั้งหลวงพ่อทั้งสามด้วย
เจริญพรโยม
ตั้งใจฟังฟังเสร็จถวายซองทุกคนกลับบ้านได้หลวงพ่อกลับวัดได้
เห็นไหมเรามันใจร้อนเองนึกว่าเขาไม่ถวายซอง
ถึงเปลวขยีเมียรัก
เมื่อคืนไม่ได้นอน กลับหัวหรือเปล่าไม่รู้
ถึงเปลวขยีเมียรัก ข้าบอกเจ้าตรงๆ เจ้าเป็นผู้หญิงคนแรก ที่สอนความรัก สอนชีวิตคู่ และความสุขให้กับข้า ที่ตำหนักน้ำคืนนั้น ข้าจะจำไปตลอดชีวิต ว่ามันคือค่ำคืนที่สุดวิเศษ เจ้าได้สอนให้ข้ารู้ ว่าความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม ถึงข้าจะรักเจ้าเพียงใด ก็มิอาจขัดคำที่ข้าลั่นวาจาเอาไว้ได้ ส่วนมินเยิง ผู้ไม่รู้ ก็คือผู้ไม่ผิด ข้ายกดวงใจของข้า เอาไว้ให้เจ้าดูแล ข้าหวังว่าสิ่งนี้ จะเป็นสิ่งสำคัญที่เจ้าจะดูแลไปตลอดชีวิต ข้าไม่มีอะไรจะตอบแทน ขอยกเรือนหอ นั่นก็คือพื้นแผ่นดินอมรปุระให้เป็นเรือนหอ ส่วนเราทั้งสามคน คงจะไม่ต้องพบกันอีก ถ้าไม่มีกิจธุระอะไร ไม่ต้องขึ้นเฝ้าข้า จากราชบุตรชเวลองผู้พลาดลัก
เดี๋ยวได้ซองหลวงพี่แบ่งให้นะ
ข้าจะไม่ถามใครทั้งนั้น มีเพียงขยี ที่จะบอกความจริงกับข้าได้ชเวลองล้อข้าเล่น มันไม่เป็นความจริงใช่ไหม พูดสิ พูดให้ทุกคนรู้ ว่ามันไม่จริงใช่ไหม เปลวขยี พูดสิ เปลวขยี พูดสิ
โอ้โห ฮะ
หลวงพี่
ไม่มีอะไรไม่มี
ไม่มีอะไรแล้ว
ทุกคนนั่งลง
และเรือข้ามฟากไปหัวฝั่งนกไกลซะด้วย
ยังมีอยู่ไหม
ทำไมไม่บอกความจริงกับข้ามินเยิง
จับกลุ่มกันเข้าไว้
ชเวลองล้อข้าเล่น
ไม่มีอะไร
เจ้าคือเมียของข้าบินเยิง ข้าสู้อุตส่าห์ไม่นอนทั้งคืน หวังจะได้แต่งงานกับเจ้าเปลวขยี จะให้ข้ากราบข้าก็กราบขอร้องเถอะ พูดความจริงกับข้าสิ ว่ามันไม่จริงใช่ไหม มันไม่จริงใช่ไหม พูดสิเปลวขยีพูดสิ
ว่าแล้วไง สองซองไม่ได้แดกแล้วล่ะ
ทุกคนกลับได้แล้วกลับไป
กลับเลยนะ
กลับไปให้หมดเลย ไม่มีใครอยู่แล้ว จะบอกความจริงกับข้าได้หรือยังมันไม่จริงใช่ไหม
มินยา ฉันขอโทษ
ตอบ มันไม่จริงใช่ไหม
มันคือความจริง มินยา ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ต้องการให้มันเป็นแบบนี้
เปลวขยี
มินยา
ทำไมเจ้าทำลายจิตใจข้าแบบนี้ เจ้าคือหญิงแรกที่ข้ารัก ทุกสิ่งทุกอย่างข้าหวังอยู่ที่เจ้า เจ้าเป็นเมียชเวลองแล้วทำไมไม่บอกกับข้าบินเยิง ข้าจะได้ไม่ต้องแต่งงาน ข้าจะได้ไม่ต้องดีใจแบบนี้
ฉันไม่ได้ต้องการให้มันเป็นแบบนี้ มินยา ฉันรักเธอมินยา แต่ว่า องค์เจ้ากษัตริย์ชเวลง เขาคงไม่ให้น้ำใจฉัน ฉันไม่ได้ต้องการให้มันเป็นแบบนี้
ข้าไม่เหลืออะไรอีกแล้ว เจ้าคือดวงใจของข้าเปลวขยี แต่ด้วยบัดนี้เจ้าคือสมบัติของชเวลอง หากแม้นชาติหน้ามีจริง ข้าบินเยิงได้เกิดมาอีกครั้งหนึ่ง ก็ขอให้ข้าได้เกิดมาเป็นคนรักของเจ้าเปลวขยี แต่ครั้งนี้ข้ารักเจ้าไม่ได้ เจ้าคือสมบัติของชเวลอง
มินยา
ข้ามีเยิง จะคืนเจ้าให้กับชเวลอง